SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิลาบวุ้นเส้นสู่กินเนาะจ้า เครื่องปรุงเขาเนาะจ้าก็สิมีวุ้นเส้นเนาะจ้ากับหมูเนาะค่ะหมูบดเนาะจ้าก็สิมีหอม มีพริกแดงซอยเนาะจ้ามีบักนาวค่ะน้ำบักนาว ค่ะแต่แซ่บแต่แซ่บเนาะจ้าแล้วก็พริกป่นข้าวคั่วแล้วค่ะน้ำปลาแล้วก็ผงนัวค่ะเนาะจ้า ตอนนี้เขาก็คือหั่นวุ้นเส้นแล้วเนาะจ้าเนาะเขาตัดวุ้นเส้นแล้วเขาก็สิได้เอาวุ้นเส้นกับเนื้อหมูไปลวกกันเนาะจ้าแล้วเขาจังสิได้มาปรุงเนาะจ้า จ้าพอน้ำมันเดือดเนาะจ้าเขาก็สิได้วุ้นเส้นลวกเนาะจ้า อันนี้ก็คือลวกวุ้นเส้นก่อนจ้า เป็นวุ้นเส้นเปียกเด้อค่ะมันก็สิลวกบ่ยากจ้า ประมาณจาก2-3 นาทีก็สุกแล้วจ้า ลวกเสร็จแล้วเขาก็สิได้เอาวุ้นเส้นมานอกน้ำเย็นเนาะจ้าให้วุ้นเส้นมันบ่ติดกันเนาะจ้า วุ้นเส้นเขาก็ลวกแล้วเนาะจ้าสุกแล้ว จ้าเอาวุ้นเส้นมาใส่น้ำเย็นเนาะจ้า บ่ให้มันแข็งตัว บ่ให้มันเหนียวติดกันนะจ้า จ้าตอนนี้เขาก็เลือกลวกเนื้อหมูเนาะจ้า ลวกเนื้อหมูให้สุกจ้า เพื่อเขากะสิได้ไปน้ำไปปรุงเนาะจ้า จ้าเนื้อหมูเขาก็สุกแล้วเนาะจ้าเขาก็สิได้น้ำไปปรุงเนาะจ้า จ้าวุ้นเส้นเขาก็ลวกแล้วเนาะจ้าหมูเขาก็ลวกแล้วทีนี้เขาก็จะได้เริ่มปรุงเนาะจ้า จ้า กะสิเปลี่ยนพริกป่นเนาะจ้าใส่พริกป่นจ้าเขาจะได้เริ่มลาบเนาะค่ะ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วเนาะจ้า อันนี้ก็คือลาบวุ้นเส้นนะคะสูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง มีอย่างในตู้เย็นกับพ่อดัดแปลงกินได้ก็เฮ็ดได้อค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ จ้าอันนี้ก็เป็น เพิ่มสีสันเนาะจ้าพริกแดงซอยเนาะจ้า ใครบ่กินเผ็ดก็เคี่ยวออกแล้วจ้า บักนาวเนาะจ้า น้ำหลายๆค่ะปลูกเองในสวนเลยเด้อค่ะน้ำบักนาวนี่ จ้าน้ำปลาจ้า ผงนัวนิดหน่อยนะจ้า จ้าแล้วก็ จะได้ค้นเข้ากันแล้วจ้าที่นี่ จ้านี่เป็นลาบวุ้นเส้นนะจ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำยำเนาะค่ะเฮาก็เอาเครื่องปรุงที่เป็นพริกป่นข้าวคั่วเฮาใส่เลยค่ะผสมไปเลยจ้า ปรุงแต่งไปเลยโอ้ยหอมค่ะหอมบักนาว หอมข้าวคั่วพร้อมจ้า นี่ก็เป็นอาหารที่เฮาเฮ็ดกินกันง่ายๆนะคะ จ้าเดี๋ยวในชิมรสชาติก็เด้อจ้า ว่า มันยังขาดอีหยังอยู่จ้าชิมรสชาติก่อนนี่เด้อค่ะ น้ำปลาจ้า ความเปรี้ยวนิดนึงจ้า เดี๋ยวตั้งแต่เขาก็ ขออนุญาตคนกันนะจ้าปรุงรสก่อน จ้าเราชิมรสชาติแล้วเนาะค่ะได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะที่ขาดบ่ได้ก็คือต้นหอมเนาะค่ะหอมแล้วก็ผักชีเนาะค่ะ ขาดเหลือบ่ได้ที่ว่าขึ้นชื่อว่าลาบก็คือหอมเปรย์เนาะจ้าเพิ่มความหอมเนาะจ้า เชิญมาชิมน้ำกันเด้อค่ะเป็นตาแซ่บให้ มาค่ะเดี๋ยวจังใด ตักความเสิร์ฟแล้วค่ะปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอชิมน้ำกันเด้อจ้า จ้า อันนี้ก็ลาบวุ้นเส้นสูตร SawEsanBanthung เสร็จแล้วเด้อจ้า เชิญมาชิมนำกันเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ รสชาติก็โอเคเลยจ้า จ้า ลาบวุ้นเส้นใส่หมูสับสูตรของ SawEsanBanthung ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า เชิญมากินนำกันเด้อค่ะ อาหารที่เราเฮ็ดกินง่ายๆจ้า